สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official ครับ เอ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
อาบน้ำไปนี่
อาบแล้วจ้า
แต่ใส่ชุดเก่า
แม่น
เฮ็ดคืออีนางปลายอีกแล้ว
ชุดเปียงจ้าเดี๋ยวชุดจะหมดก่อนมันนม
เนี่ย ซำแดดมัน
สำเนียงแบบนี้
มีนี่ก็ไปหาซักมาตากมาห้อยไว้ อย่าบอกนะว่าอยู่ในรถถุงอีกอะ
บ่ล่ะอ่าเบิ่งหาห้องน้ำจ้าเขาว่าเขาว่าห้องน้ำของรถตายสักทางได้อยู่
อืม เดี๋ยว ไป ย่างไปเป็นหมู่แหน่
มาหาได้กี่
โอ๊ย ลืมเอากระเป๋า <laughs> มื้อนี้เราอยู่ อั่น บ้านแสน อ่า อิหยังนะ บ้านจานแสนชลัยบ่ จานแสนชัย เล่นหม้องใดเกาะ พู้นแม่นบ่ พอดี เอ่อ มาฮอดแล้วก็นอนอยู่ศูนย์เด็กเล็กนะครับ ก็เลยว่าตื่นแล้วเลยลุกขึ้นมาถ่ายคลิป
บรรยากาศดีมากจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีแรงจ้า ร้อน
มีพี่น้องนะครับ หลายหลายคนเลยนะครับ มีถามเข้ามาแล้วก็บอกกล่าวเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ บอกว่าลูกฟลุ๊ค ลูกฟลุ๊คเป็นหยังคือบ่ขยันถ่ายคลิปเลย ลูกฟลุ๊คเป็นหยังคือถ่ายคลิปน้อยแท้ ต้องถ่ายคลิปหลายหลายเด้อลูก เอาอีหลีก็อยากถ่ายหลายหลายอยู่ครับ แต่ว่าบางทีเวลานอนก็ต้องนอนให้เต็มที่ครับ เพราะว่าตัวผมก็พอรู้สปิริตเจ้าของอยู่ว่ามันไหวได้ส่ำใดนะครับ ก็เลยว่าคอนเซปต์ของช่องอยากได้คลิปที่มันมีคุณภาพมากกว่า ก็คือเอาปริ ปริมาณแค่พอควรมื้อละจักประมาณสองสามถึงห้าคลิปประมาณเนี้ยครับต่อมื้อ แล้วให้มันมีคุณภาพไปเลยดีกว่านะครับ แทนที่จะแบบว่าถ่ายเสร็จถ่ายต่อ ถ่ายเสร็จถ่ายต่อ เบิดมื้อเบิดวันจั่งซี้นะครับ แล้วเวลานอนผมสิบ่มี และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็สิมีหน้าที่เบื้องหลังที่ผมบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งถ้าว่าว่างมานะครับ ศูนย์เนี่ยผมสิเปิดให้เบิ่ง ถ้าว่างมาอีหลีอีหลอเลย มีเวลาจักหนึ่งสองชั่วโมงนะครับ ก็สิเปิดกระเป๋า แล้วก็ซอกหาแนวบัดนี้ เดี๋ยวสิเปิดเซอร์ไพรส์สู่เบิ่ง พกไปตลอดครับ บ่เคย บ่เคยที่สิถิ้มหรือลืมนะครับ ที่ต้องจกออกขึ้น จะต้องจกขึ้นออกมาอ่านนะครับ
ก่อนลำ
นี่นะครับ กลอนลำ
คือหาคนหาปากกาบ่เจอ
กลอนลำก็มีปากกาเอาไว้จดเอาไว้หยังนะครับ ท่องไปนำนะครับ กลอน อันนี้มันเป็นกลอนลำกลอนนะครับ แต่ว่าหัวนี้ยังจดบ่เสร็จ อันบ่อนจดเสร็จนี่แม่นหัวนี้ ตั้งแต่สมัยเริ่มหัดลำใหม่ใหม่นะครับ นี่ นี่นะครับ ของกินบ่ได้กินมันเน่า ของเก่าบ่ได้เล่ามันลืม เวลานั้นก็หยิบขึ้นมาทวนนะครับ มีหลายหัวอยู่นะครับ
เอ้า หาเขากันเด้อเดี๋ยวเขาไปเยี่ยวกัน
อา ๆ ๆ ไปเหี่ยวไป นี่นะครับ กลอนเดินดง กลอนหยังมีเบิด กลอนนางอั้ว กลอนชมดาว เพราะว่าสายผมมาทาง ก็เรียนมาหลายครูอยู่นะครับ ทั้งวาดขอนแก่น แต่ว่าวาดอุบลบ่ได้เรียนนะครับ อันนี้หมายถึงว่าลำกลอนนะครับ เรียนแต่ขอนแก่นกับพุทไธสงกับทางวาดสารคามเท่านั้นนะครับ อันนี้สิเป็นกลอนเกี้ยวนะครับ กลอนเกี้ยว อันนี้ลายมือแม่สุวรรณเดะนี่พี่น้อง ลายมือคุณแม่สุวรรณปากคมนะครับ เพิ่นจดให้ แล้วผมก็มาลอกตามอีกทีหนึ่งนะครับ เพิ่นว่า คันว่ามันสิดีต้องสุจิปุริ ไอ้ เพิ่นว่าสุจิปุริมันหมายความว่าอิหยังนะ ไอ้ อ่าน เขียน ดู ฟังบ่ นะครับ อันนี้ลายมือเลางามเติบอยู่ครับ <laughs> เทียบกันบ่ได้พอครึ่งเลาเลย อีแม่เลามืองะ ไอ้ ลายมืองามอีหลีนะครับ เนี่ยนะครับ อันที่ว่าผมบ่ได้บอกบ่ได้กล่าว ห่าลางเทื่อผมก็มานั่งท่องกลอนลำ หรือนั่งแต่งกลอนลำก็มีนะครับ แต่งเองร้องเองเอาไว้ร้องนะครับ สถานการณ์มันมีทุกสถานการณ์ เรามีความรู้ เรามีพื้นฐาน เรามี เอ่อ เขาเอิ้นอิหยังนะ เรามีภูมิของเจ้าของจั่งซี้มันดีกว่าผู้อื่นอยู่แล้ว นะครับ รู้จักเตรียมตัวไว้ ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะครับ ก็สิมีหลายแนวครับ หรือว่าสิเป็นการยกลังนี่ก็ดีนะครับ พวกยกลังยกพร็อพที่ว่าผมถ่ายคลิปลงไปเมื่อวานนะครับ ก็สิเป็นอีกหน้าที่หนึ่งนะครับ ก็ต้องจัดสรรปันส่วนเวลาให้ได้ล่ะครับ ก็สิพยายามถ่ายให้ได้หลายที่สุดนะครับในแต่ละคลิป <laughs> กินข้าวกินหยังแล้วไปน้อครับ
โทรหายไปว่าจะชวนไปนอน
อั่นอืม
นอนอยู่นู่นนอนบ้านไอ้ไอ้นั่น
มันก็ยังบ่ทันตื่นอยู่ <laughs> โอ้ อืม ครับ กระเป๋าก็ นี่ล่ะพี่น้องยังบ่ทันได้ซื้อใหม่เลย เดี๋ยวหาโอกาสว่างว่างจั่งไปซื้อใหม่นะครับ มันก็ขาดแล้ว มันก็มีหลายอันหลายอย่างนะครับ ยัดอยู่ในนี้ บ่ว่าสิเป็นเครื่องสำอาง power bank สายชาร์จ
ตามหาคนหาย
เสื้อนะครับ ยา
ตามหาคนหายจ้า
ตามหาไผหาย มาแล้วบ่แม่นติ
ตามหาประตูจ้าไม่เห็น
ไสพี่คิ อ๋อ บ่ตุ้ยเลาไปถ่ายคลิปมั้ง เดี๋ยวพ้อเลาก็มาดอก
อ้าว
พู้น หม้องพู้นน่ะ บ่อนเขากางเต็นท์นั่นน่ะ มันมีของขายฉันอยากสิหาแนวกิน แต่ว่ามันยังเลี่ยนนี่ไม่หายเลยแหม ไส้กรอกอีสานแหม
โอ้พี่น้องคะไส้กรอกอีสานค่ะหนูมักกินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มค่ะจะอร่อยมากไก่กับพริก
ก็บ่กิน
กัดกับพริกกรึบอ้าว
ก็บ่กินคือกันน้ำจิ้มโดยปกติ
แซ่บ
แต่เมื่อคืนนี้มาศรีสะเกษ ไม่ใช่อะไรหรอก ร้อยวันพันปีบ่เคยเห็นลูก ไอ้ ไอ้ไส้กรอกอีสานเขาใส่น้ำจิ้ม บัดไปซื้อก็เลยว่าอยากลอง
อีหลี
ก็เลยไปซื้อมาซั้นดอก ทีนี้ไปซื้ออีกอันหนึ่งก็คือแบบว่า ก็คือซื้ออันหนึ่งใส่น้ำจิ้ม อันหนึ่งไม่ใส่น้ำจิ้ม ก็เลยลองเบิ่ง เออ แต่ทีเนี้ยรู้บ่มันไปเป็นพิษบ่อนใด
ทำได
บ่อนบักบ่ใส่น้ำจิ้ม มันแรง มีแต่น้ำมัน
แซ่บ แม่น
มันแซ่บอยู่ตอนกินนั่น แต่ว่าพอหลังจากกินเสร็จแล้ว ด้วยความว่าตัวเองเป็นคนแพ้น้ำมัน กินได้อยู่น้ำมัน แต่ว่าต้องกินในปริมาณที่น้อย ถ้าเกิดกินหลายจั่งซี้ อ้วก อาเจียน แล้วก็มันสิเป็นมนมนในท้อง แล้วมันสิเป็นหุ่มหุ่มคือจั่งอาการแพ้มันอยู่ภายในแหม
มันเป็นอ้วกๆอยากอยากอยากอาเจียน
เพราะว่า ชีวิตนี้แพ้อยู่สองอย่าง คือหนอน บ่แม่นสอง สาม สามอย่าง หนอน แล้วก็ตัวอ่อนผึ้ง ตัวอ่อนแตน ตัวอ่อนอิหยังที่เป็นประเภทหนอนเนี่ยแพ้เบิด แล้วก็น้ำมัน แค่นั้น เพราะแต่ เพราะฉันจะบ่ค่อยกินของทอดปานใด ฉันสิกินแต่พวก อั่น ของต้ม ของปิ้ง
ถ้าใครแพ้แล้วใครกิน
ของหมกจั่งซี้
ใครกินแมงดาใครหักตลอด
แมงดาอร่อยกินได้
เออไม่ชอบกินแล้วอาเจียนตลอดแมงดา
พู้น ลูกสาว
คือพี่น้องจากตื่นตื่นห่อนแห้งขึ้นรถเรียกว่าไฟเผาผมเด้
ลูกสาวอาบน้ำไปลูก
เจอแต่แม่แล้ว
ฉันถ่ายคลิปอยู่ <laughs> <laughs> เป็นตามัดตาสังใส่แท้ <laughs> แม่นบ่พ้อ
อยากนอน
<laughs> เฮ็ดหน้ายากอยู่นี่ <laughs>
อยากนอนไม่มีสาด
นั่นไปนอนอยู่พู้น บ่อนฉันนอนพู้น แต่ว่าบ่ต้องไปนอนดอก อั่น นอนไปหลายแล้วบ่แม่นติ
มันร้อน
เนี่ย เนี่ยนะพื้นก็นอนได้นั่นน่ะ
ไหนตรงไหนแกนอน
เนี่ยเดินเนี่ย เดิน อั่น บ่อนเขากำลังนั่งกันอยู่เนี่ย ข้างหน้าเนี่ย นอนได้ ถ้าบ่อยากนอนก็เอาเก้าอี้นั่นนอนทางพู้น
มื้อเขามาพักแล้วอดเอา
หือ
มื้อเขามาพักแล้ว
มื้ออื่นเข้าบ้านพักเนาะ
แม่นจ้า
ก็ดีไป
นอสิบสี่ไปเล่นอุดร
เข้าบ้านพักนะคะแต่ไม่ได้พัก
อุดร อุดร เอ้า บ้าน อั่น นางแพนตั่วเนี่ยอุดร
แม่น จะไปเจอแม่พร้อม จะได้กอดแม่ให้ชื่นใจ
เออ แม่นแหล้ว แม่นแหล้วไปแต่บ้านสูเนาะ ทางบ้านฉัน พอจิไปยกเลิกพะนะ
<chuckles>
อีหลีแหล้ว ยังเสียดายบ่หายอยู่นี่ เสื้อผ้าบ่มีใส่แล้วมีอยู่สี่ห้าชุด สิซื้อก็ยังบ่ทันจำเป็นปานใด เพราะต้องใช้เงินกินอยู่อยู่
ตอนนี้คิดถึงหมาอยู่บ้านตัวเองมาก
หมามันเป็นหยัง
เอาฉันมักฉันฮักหมาฉันแรงมันชื่อโมโม่
บ่ นึกว่าคิดอยากกินมัน
บ่ล่ะ เล่นกับมันตลอด
อื้อหือ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มาเว้าม่วนหัว เอ่อ เว้านัวหัวม่วนถ่ายบรรยากาศนะครับ ตอนนี้สังกะสีเพิ่นก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือเวทีนะครับ
วันนี้ปลอดภัยนะครับพี่น้องมาได้เลยค่ะมาแรง
กำลังว่าสิตั้ง ปอดแหล้วนั่น แจ้งอยู่นั่น
พี่น้องค่ะมาแรงอย่าลืมพากันมาหลายๆจ้า
อื้อหือ มาให้กำลังใจไอ้น้องแพน
มา แล้วก็กำลังใจพี่ปายค่ะโสมโอทีชีวิตโอเลย
<laughs> โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ อ้าว บ๊ายบายดูทางนี้ <laughs>